อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ว่ามันกินอะไรเข้าไปบ้างนะฮะ ไอ้เปิดปากกันไปเลย อาปากหน่อย อาปากหน่อยเร็วอาปากอาปาก อาปากเอ
ตั้งอย่างนี้
อ
เอาแนวนอนนี้แล้วเดี๋ยวให้มันมาตั้ง
ฮึบ โอ้รถกัปตันอเมริกา สีน้ำเงินเลยครับ โอ้ มีอะไรอีกนะ อะไรอีกนะ โอ้รถสีดำเป็นรถสีดำ โอ้ มีอีกไหมมีอีกไหม มาลุ้นกันว่ามีอีกไหม ไอ้ไงรถสีชมพู โอ้ยหวานแหววเลยรถสีชมพู มาดูอีกทีนึงมีอะไรอีกเปล่าข้างในอ่ะ โอ้ยรถอะไรไม่รู้อ่ะ แต่โคตรเท่เลยน้องๆนี่เปิดหน้าได้ด้วย นี่ มีอีกไหม อึ๊บ เอ้ยหลุดไปแล้วนี่โอ้โหรถสีแดง รถสีแดง รถสีแดง เอ้ย อุ๊ยมีอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่จับเทเลยดีกว่า จับเทเลยดีกว่า อ้าวตกลงมา เอาถัง มีรถสีม่วงด้วย รถสีม่วง มีคนด้วยโอ้ แล้วก็อีกหนึ่งคัน นี่ นี่นะครับทั้งหมดที่ไดโนเสาร์ตัวนี้กินไปโอ้โหเต็มเลย อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ